ช่วงนี้เรามาทดสอบในการรีวิวสินค้ากับน้องต้นไม้กันบ้างดีกว่าค่ะแหมยังไม่ทันโตเลยโดนซีจับมารีวิวซะแล้วในวันนี้เราจะรีวิวอ่างอาบน้ําเด็ก w h i r l p o o l ซึ่งเป็นจักรกุชี่เด็กค่ะก่อนอื่นต้องทําความสะอาดน้องก่อนจกกักมีฟองเลยนะคะในอ่างนี้เทน้ำลงไปแล้วก็อาจจะเติมน้ำร้อนเข้าไปนิดนึงแล้วก็กดไฟเลยค่ะ กดไฟเสร็จแล้วปุ่มซ้ายและขวาก็จะเป็นการทำบุงบ๋งๆหรือฟองขึ้นมาแบบนี้ค่ะคถ้าพรอมแล้ว,ลวก็จุ่มน้องลงไปเลยเเว่าง่ายๆจาก,กุซซี่นี้เป็นสำหรับการแช่ค่ะห้ามเอาฟองเข้าไปอาบๆเด็ดขาดเลยเดี๋ยวมันจะไปอุดตันตรงท่อ,อนอกจากนี้ตรงแสงนี้ยังเป็นแสงบำบัดอีกด้วยซึ่งจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆทำงานอยู่สองโหมดค่ะก็คือสีค่อยๆเปลี่ยนไปหลายๆสีหรือจะแช่วไว้ที่สีใดสีหนึ่งก็ได้นะคะ แสงตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแสงบำบัดด้วยค่ะจะทำให้เด็กมีอารมณ์ดีและที่สำคัญค่ะสำหรับการแช่จักรุซีเด็กนี้เขาห้ามแช่นานเกิน10นาทีนะคะดูสิดูสิตี้น้ำใหญ่เลยแม่เพลินแบบนี้ไม่แน่ใจว่าคนดูอย่างคุณแม่เพลินคุณลูกกันแน่นะคะดอจะเป็นแกรเจตของคุณแม่มากกว่าคุณลูกค่ะ แสงอ่ะสวยมากเลยค่ะแต่ว่าน่าเสียดายค่ะที่ไม่มีเพลงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างอาบน้ำเนี่ยก็มั่นใจว่าเขาจะให้คุณแม่เป็นคนร้องเพลงให้ฟังนะคะนมมาีมน่มแวมวแมวมวแมมียวเมวแว วิธีการในการเทน้ำออกจากอ่างหลังอาบเสร็จแล้วนะคะก็คือข้างๆเนี่ยจะมีสายยางและตรงที่ีชี้อยู่เนี่ยคือจุกยางค่ะใช้งานง่ายมากเลยแค่เอาสายยางลงนะคะแล้วก็ชี้ไปที่ตรงที่เราจะเทน้ําออกแล้วก็ดึงจุกออกค่ะก็วิธีการเหมือนกับเปลี่ยนน้าปลาเนี่ยแหละง่ายแค่นี้สามารถใช้งานได้แล้วเบบี้สปาเวิร์ู